สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ วันนี้มีงานในสวนอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากแล้ว จะต้องเอาถุงมาเปลี่ยนอีกแล้วค่ะ <laughs> Good morning, my friend around the world. Would like to change the bag for this is so big, right? So I prepare a big one, a big one for let's see. ทุกท่านคะ ชมไปด้วยกันนะคะ อากาศเย็นสดชื่นค่ะ เราก็มาอยู่ในสวนของแตงโม เพื่อที่จะห่อแตงโม เปลี่ยนถุงค่ะ เพราะว่าลูกแตงโมที่ห่อไว้โตครับ ถุงเดิมแล้ว มาชมด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ดูความสดชื่น ดูความสำเร็จของการทำงานค่ะ นี่คะ ลูกนี้ก็โตมากเหมือนกัน ลูกแรก ลูกแรกเลย ใหญ่โตจริงๆ ใช่ไหมคะท่านผู้ชม ค่ะ อันนี้ลูกที่อยู่ถัดกันมา เราไปชมรอบๆกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนถุงกัน นี่ค่ะ แต่ละลูกโตมากแล้วค่ะโตมากๆ ผู้พิทักษ์ก็มาคอย คอยดูแลค่ะ แม่ไปไหนก็ไปด้วย ป้าแมนครับ ป้าแมน ทักทายท่านผู้ชมก่อนครับ ป้าแมน ป้าแมน พี่แมน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมก่อนเร็ว ท่านผู้ชมดูนะคะ ด้านนอกก็จะมีผีเสื้อคอยบินค่ะ เขาเข้ามาในนี้ไม่ได้ เขาก็จะบินตอมตัวอื่นไป นี่ต้นองุ่นของเราก็ดูสดชื่นนะคะ สดชื่น สดชื่นค่ะ นี่พวกที่ผสมเกสรรุ่นใหม่ รุ่นนี้รุ่น รุ่นหลังสุดเลยค่ะ ลูกก็โตประมาณนี้แล้วค่ะท่านผู้ชม เกือบจะได้เท่ากำปั้นแล้ว แต่ว่าพอเท่ากำปั้นนี้ฉันก็จะห่อ ลูกนี้คือลูกที่ตอนผสมเขาลูกยาวๆค่ะ พอเขาโตมาก็ไม่ทิ้งทรงเดิมนะคะท่านผู้ชม ก็ยังเป็นทรงยาวๆเหมือนเดิมค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชมภายในไม่กี่วันเองนะคะ โอ้ สดชื่นจังเลยลูกแตงโม ลูกแตงโมบอกว่าสดชื่นจ้า แต่ว่าพวกหนูโตกันเต็มหมดแล้วครับ ต้องเปลี่ยนถุงให้พวกหนูหน่อยนะครับ ล้นถุงกันหมดแล้วครับ ค่ะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนถุงให้ทุกลูกเลยค่ะ นะคะ แต่ละลูกเขาโตขนาดนี้เลยนะคะท่านผู้ชม แล้วมาดู ลูกที่อยู่บนดินก็มีนะคะท่านผู้ชม นี่ อยู่บนดินค่ะ วันนั้นที่ผสมเกสรลูกที่ผสมเกสรให้ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมมองเห็นไหมคะ ดิฉันก็ จะต้องเปิดใบก่อนค่ะ นี่ค่ะ ไม่ใช่น้อยเลยนะคะท่านผู้ชม ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ดิฉันก็คงไม่ต้องห่อค่ะ ลูกนี้เพราะว่าเขาวางนอนอยู่กับพื้นแบบนี้ก็เพียงแต่เอาฟางมารองให้เท่านั้นเองค่ะ ดูท่าจะโตมากกว่าเพื่อนๆนะคะ เปรียบเทียบกันแล้ว พวกที่อยู่ในถุงกับ ที่อยู่ตรงนี้ ขนาดก็ ไม่ต่างกันมากนะคะท่านผู้ชม ลองมาดู หลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ชื่นใจนะคะ ลูกที่วางอยู่กับดินเนี่ยเขาไปได้ค่ะ เขาไปได้ เขาไปได้ เขามีที่ไป เนี่ยดิฉันก็ไม่ยุ่งกับเขาค่ะ พวกที่อยู่บนดินเนี่ย พวกที่ผสมให้ ก็จะอยู่ เนี่ยค่ะ มีลูกอยู่บนดินก็สองสามลูก นะคะ นี่ลูกนี้จะเล็กกว่าลูกเมื่อสักครู่นี้หน่อยนึงค่ะ เล็กกว่ากันไม่มากค่ะ ลูกที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ ท่านผู้ชมนี่ ลูกนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า อยู่ในนี้ค่ะ ไม่สมบูรณ์ค่ะ ลูกนี้ไม่งามเลยค่ะ ป้อแป้กันนะคะ ถัดไปนู่นแล้วก็เท่าเพื่อนค่ะ มีความสูง มีความสูงสวยงามเท่าๆกันค่ะ ก็ เป็นความสดชื่น ของสวนแตงโมเล็กๆ ดิฉันเอาองุ่นมาผูก มาผูกไม้ไว้แล้วค่ะ เนี่ย ผูกไม้ไว้แล้ว เพื่อประคองไม่ให้แกว่งไปแกว่งมา รอไว้ทำโรงเรือนให้เขาเสร็จ แล้วก็จะใส่ให้เขาได้โต ได้โตอย่างสดชื่นเหมือนกับที่แตงโมเขาโตกันนะคะ ท่านผู้ชม ลูกเล็กๆ ดอกสวยๆ นี่ค่ะ นี่ผสมไว้แล้วก็ งามตาจริงๆเลย ดิฉันก็มองไม่เห็นแดดส่องอ้อเนี่ยค่ะ นี่งามตา งามตางามใจนะคะ ท่านผู้ชม ดิฉันจะแบ่งปันความสุขให้ท่านผู้ชมค่ะ ดูสิคะ เต็มถุงแล้วค่ะ พวกหนูโตกันหมดแล้วค่ะ ขอแบ่ง ถุงใหม่มาใส่ให้พวกหนูหน่อยนะคะ ค่ะ โตกันจริงๆค่ะ นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับคนสวนอย่างดิฉัน คนอื่นอาจจะรู้สึกเป็นเรื่องปกติ แต่คนที่ไม่เคยทำสวน มาจนอายุหกสิบอย่างนี้ พอได้มาทำสวนแบบนี้แล้วก็เห็นความเจริญงอกงามของเขาโดยที่เมื่อก่อนดิฉันจะกลัวแตงโมมากค่ะ ไม่ค่อยกล้าซื้อทานกลัวจะมียาฆ่าแมลงมาก เราชอบแตงโม พอถึงเวลาก็เลยว่า เอ๊ะ ถ้าเรามีที่ที่เราจะไปปลูกเอง แล้วก็ลองทำดูโดยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยเนี่ย มันจะเป็นไปได้เหรอ แตงโมดูแลยากเลยหรือเปล่า พอดิฉันมาค้นด้วยตัวเองค่ะ หลังจากที่ทำคลิปต่างๆมาให้ท่านผู้ชมดู ว่าตั้งแต่เริ่มลงเมล็ดไปจนถึงเอาถุงมาครอบเมื่อเมล็ดงอกออกมาเป็นลำต้นเล็กๆ มีเต่าแตงมากัดกินใบ เราก็ใช้ถุงคลุม จนกระทั่ง เอ๊ะ ถุงคลุมแตงโมก็โตมากขึ้นผิดปกติจากที่เคยเลื้อยบนดิน ก็เลยว่าชวนกันบอก เอ่อ พ่อบ้านว่าพ่อบ้านเรามาทำโรงเรือนกันเถอะ เพราะว่าจะได้ให้มีที่ให้แตงโมโต พอไปดูว่ามันจะโตได้ยังไงอยู่ในโรงเรือน มันจะดูดซึมดิน เอ่อ สารอาหารจากดินได้ยังไง ปุ๋ยเราก็ไม่ได้ใช้ ก็เลยลองดูค่ะว่ามีความเป็นไปได้จริงเหรอ จากนั้นพอ พอได้ทำจริงๆก็เลย เนี่ยค่ะ ผลอย่างที่เราเห็นนะคะท่านผู้ชม เราเห็นผลของการทำงานแบบที่ปลอดภัย ก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้มา ได้มาชมแล้วก็นำไปปรับใช้ตามสถานะที่ท่านจะ จะชอบนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาค่ะ น้องๆ โตกันมากแล้วนะคะ เต็มถุงอีกแล้วนี่เปลี่ยนถุงที่หนึ่งสีชมพู ถุงที่สองสีฟ้า ล้นอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็จะต้องเอา size big หนึ่งมาใส่ให้เขาใหม่นะคะ ขอทักทายเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ Good morning, my friend around the world. I'm happy to meet you today. Here is my greenhouse for watermelon. I will change the bag for this one and another one because it's so big, right? So I prepare a very big one, just maybe the last one, because uh, if it's bigger than this, we will eat it. Let's see what I work, my friend. Thank you. ขอบคุณมากนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวชมไปด้วยกันเลยค่ะ ก็เย็บมาเอาเอาด้ายผูกง่ายๆค่ะ ตัดผ้าลี่แล้วก็เอาเนี่ยให้เป็นรูแบบนี้นะคะ สวมเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ โดยที่เราจะต้องเอาด้านนี้ออก ไม่งั้นเราจะจับยาก ต้องให้เชือกอยู่ด้านนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ Big one แล้วใส่ใส่ so big right so it big enough big enough for my watermelon right อ่า let's see so big one right ค่ะ ได้ใหญ่มากแล้ว ดิฉันก็จะแขวนขึ้นที่เดิมนะคะท่านผู้ชม แขวนขึ้นไปแล้วก็ผูกเชือกไว้อย่างเดิม เพื่อประคองไว้ค่ะ อุปกรณ์การผูกของดิฉันก็จะมีอยู่ในถุงนี้แหละ เข้าสวนก็จะต้องเตรียมถุงเตรียมด้ายเตรียมกรรไกรทุกอย่างอยู่ในนี้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเดินเข้าเดินออกนะคะ เริ่มผูกเลย หาปมให้เจอก่อน หาปมให้เจอ ปมฉันอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ เอาผูกแค่นี้นะคะก็ผูกขึ้นไป ผูกให้สนิทเขาจะได้ไม่ไม่ส่ายคลอนแคลงไปมานะคะ แล้วก็เอามายึดกับข้างบนนี้เลย ลูกจะได้ไม่แกว่งไปแกว่งมาค่ะ ทำง่ายๆสไตล์น้องแพม แพม pamanhappy ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ให้การตอบรับและต้อนรับแพม pamanhappy มาดูมาชมมาคอมเมนต์ให้กำลังใจชื่นใจมากเลยค่ะท่านผู้ชม ดิฉันเองก็แวะเวียนไปเยี่ยมเพื่อนๆในหลายๆบ้านนะคะ เพราะต้องการไปส่งกำลังแรงใจให้กับเพื่อนชาว YouTube ด้วยกัน ไม่ได้ทำอะไรมากก็ไปคอมเมนต์เอาไว้ ไปดูเพื่อนทำ ไปดูคลิปของเพื่อน โดยเฉพาะคลิปทางเกษตร คลิปเพื่อนร้องเพลงก็ชอบนะคะ เพื่อนหลายคนที่ร้องเพลง เพลงเพราะๆ ช่วยกันกล่อมคนทำสวนด้วยนะ ให้มีความสุขไปด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า It's done right เพื่อน My friend it's so big นะ This for us together happy together my watermelon and you see we will eat in shortly day shortly coming soon coming soon เดี๋ยวไปต่อลูกใหม่กันนะคะท่านผู้ชม ผู้พิทักษ์ของเรามานอนหลับอยู่ในสวนแตงโมค่ะท่านผู้ชม ห้ามก็ไม่ฟังค่ะ เขาติดแม่ ไปไหนก็ต้องไปด้วยค่ะ พี่แมนหลับปุ้ยเลย ไปต่อค่ะท่านผู้ชม ลูกถัดไป โตแล้วค่ะ Mary has a little lamb, little lamb, little lamb. Mary has a little lamb, little lamb, little lamb. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Open sleigh. This one, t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 his one.
ค่อยๆซื้อดีกว่า น ลูกนี้จะใหญ่ไป ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ I would like to say thank you for all of my friends around the world. Here in my greenhouse watermelon. It's not too big. It's just small, small, but so happy. You see this small one compared to the big one here. But we enjoy, we happy to see. Ah, Thank you very much, my friend, for watching. Hope to see you next time. Bye bye for friend around the world. And I would like to say Japanese. こんにちは。皆さん。スイカ。キューバ。キュキュは。イービタ。スイカ。食べますか。スイカ食べますか。ありがとうございます。